World Feeling Studio
I'm laid back, I'm feeling this. Tonight's the night and I just wanna let it go. Hit the playback, I know you're feeling this. Come on baby, let's get ridiculous.
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ DJ SwiterKung Caster Gamer อยู่กับผมเช่นเคย DJ Switter กับเกม OMG Oh My Hero นั่นเองครับผมจำไม่ได้นะสิถ้าผมเคยลงมาแล้วหนึ่งรอบเกี่ยวกับการเล่น Crystal Control นะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่น part 2กัน โอ้ยร้อนชิบหายเลย เอายังไงก็ตาม <coughs> ไปดูอะไรดีกว่า ไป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 เถอะ รอบนี้เราก็จะมาเป็นตัวสีฟ้ากันนะฮะ โอ้โหเฮีย มาถึงก็ตกแรงไง เล่นนะไม่โดนไม่โดนไอ้หนูไอ้หนูโอ้ เล่นโหดด้วย ทางนี้ ได้ไม่ว่าฮะเอาทำไมแม่งไม่โดนเลยวะ นี่นี่นี่อยู่เฉยๆนะฮะ คุณทำอะไรฮะทำอะไรคุณฮะนี่รู้สักอย่างหน่อยสิว่าผมเป็นตัวแทงอะ ตัวแทงก็ต้องเก่งอยู่แล้ว เหลืองฮะ โอ้ยเจ็บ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  ฟันดาบเหรอ <coughs> ไม่ยอมเป้ย เอาละฮะธงอยู่ไหนผมหาก่อนดีกว่า ธง เกมนี้นะฮะเล่นง่ายๆหาธงนี่แหละ คิว ธง ธง กูเจอละ จัดการให้จัดการตัวที่จะมาเอาธงเราไป แล้วก็จัดการแม่ง เอวันเอวันเอวัน hello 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 โอ้ท่า หนีกันโอ้ย what ทำไมหนีลงวะป้อมธงไว้ก่อนให้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ดีสุด เอาโดนอีกแล้ว นี่แหละยิงลงไปเลยยิงลงไปอย่างเดียวเลย เวลาจะหมดแล้วฮะจ้า ไอ้พวกกากเลยนี่แน่นี่ yes sir ฮะชนะครับ เราชิงธงสำเร็จฮะ ดังนั้นเราไปเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับมีนินจาด้วยโอเคไปเล่นกันเลยมาฮะ มีการกล้องกระตุกนิดนึงนะครับ ทำไมฝ่ายเราถึงไม่ได้ธงเลยวะ แสดงว่าฝ่ายเรารอบนี้กากเว้ย แต่จะพึ่งสักหน่อย What นินจาอยู่ฝ่ายนู้นไอ้เหี้ยอ้าวแล้วกูไปฝ่ายน้ำเงินเหรอไม่บอกกู ก็นึกว่าจะได้ไอ้เหี้ยนินจาก็เก่งเกิน ชึบชึบชึบโดนแน่ฮะ ปุ๊บปุ๊บวัดมึงเป็นใครไม่รู้จัก เกือบฮะ เหมือนเราเล่นเดธแมทเลยฮะ มาขอคิวให้ได้สักคนหน่อยเถอะ โย โอ้ แพ้ฮะ ไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่าโอเคฮะไปกันเลยฮะโอเคโอเค you know เจอแล้วฮะ Hello world เอ้ยมีกระตุกด้วยเว้ย ขอแล้วกันนะฮะ ไปฮะไปอย่างแนบเนียน ไปเลยครับเต็มที่ เออ <laughs> ไอ้ควาย อย่าพูดตามต้องเลยทำไมเจ้ามาอยู่ตรงนี้เจ้าอ้าว มีบ้าแน่เลย อ้อกระตุกคอนเน็กมันเริ่มหาย ว่าทำไม มึงเล่นอะไรของมึง โอ้ what thing fuck ไปกันต่อฮะตัวนินจาอยู่ข้างๆเราไปก่อนนะ ฉันรู้ว่าเจ้าต้องมา ไอเชี่ยขอขึ้นไปหน่อยสิ แย่งกูคิวอีกแล้ว นี่กว่าจะได้เกมที่แบบเล่นยาวนี่เกมมุมแรกที่เราเล่นยาวได้นะเนี่ยฮะ What the fuck โอ้ยมาถึงโดนท่าไม่ตายไม่เป็นไรฮะตะกี้โดนท่าไม่ตายไปแล้วไงฮะเดี๋ยวเราไปแก้คืนฮะ โอ้ยฝั่งนู้นอ๋อมีตัวเก่งเข้ามาแล้วฮะ ถ้าเห็นสังเกตมีปีกก็คือพวกรวยนะครับผมบางครั้งก็เก่งบางครั้งก็ไม่เก่งไม่รู้มันจะเก่งหรือไม่เก่งกันแน่โอเคฮะยิงไปก่อนฮะเห็นตัวสีฟ้าด้านล่างนะฮะ2ตัว3ตัวมันขึ้นมาแล้วฮะ ขึ้นมาแล้วเราก็หนีก่อนฮะเพราะเราเป็นตัวแทงแทงจะหนีทำไมวะ แทงมันต้องบุกไม่ใช่วะเออใช่ถูกแล้ว แทงมันต้องหนีไม่ใช่แทงมันต้องบุกเอ้ยมันขึ้นไปสิ ฟักยูไปธนูกันสักหน่อยดีกว่าฮะสักตั้งหนึ่ง โอ้แรงดีเหมือนกันนะ ไปฮะยิงเลย ผมได้ฆ่าใครมั่งยังเนี่ยไม่ได้สังเกตเลย หรือว่ายังไม่ได้ฆ่าเลยสักตัว โลกนี้ช่างโหดร้าย ไม่ตอนนี้ผมต้องชนะต้องเข้าใจลูกทีมผมมันเก่ง ยิ่งบวกผมไปด้วยก็เก่งทุยผมนี่เพิ่งเล่นได้ไม่นานเอง โอเคฮะ จัดการครับ โอ้กูคิวได้แล้วไอ้ฮังเกอร์โดนกูคิวนั่นเองฮะ แล้วเราก็คิวจอมมี่ได้แล้วเหมือนกันฮะอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราหาคนเนี่ยฮะเอาเวลาจะหมดแล้ว5 4กูอยู่เฉยๆก็ได้3 yeah ชนะฮะ คือไม่มีใครเข้ามาเลยฮะ คงต้องออกไปหาหน่อยแล้ว เข้ามาในทีม น้ำเงินอีกแล้วเหรอ สีดูไม่นำโชคให้กูสักเท่าไหร่เลย รู้สึกรอบนี้นำโชคไป โดนฮะตะกี้เห็น ถามว่าเห็นได้ไงใช้ความสามารถของตาตัวเองฮะ มาฮะ มึงมาจากไหนไม่รู้จักไม่รู้จัก ไม่รู้จัก What the fuck เกือบตกอุ้ยเหี้ย มีการกระตุกเล็กน้อยไม่เล็กละเยอะเยอะมากวู้เกือบตกอีกแล้ว จึ๊บจึ๊บจึ๊บไม่โดนโอ้เชี่ยเอ้ยใช้ท่าไม่ได้อีกเอาเข้าไป ขึ้นมาเด้โอ้ไอสัตว์ คิวมึงแล้วกัน เกือบตาย ใครได้คิวโอ้แม่งแย่งคิว แม่มีรองเท้าบูวิ่งเร็วฮะ นี่แจ่มครับความเร็วเลือดล้นหลามฮะ มาฮะเราจะรออยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่เอาแล้วไม่อยากอยู่แล้วฮะ ความรู้สึกมันไม่อยากอยู่แล้วโอ้โอ้ด้านหลังหนึ่งตัวเกือบไม่ทันถ้าไม่ตายพอดี ดีครับผม ดีฮะ ดีฮะ ดีตัวเรา โอเคครับผ่านอีกด่านฮะสีฟ้าอะฮะ สีฟ้ามันดวงดีดวงแย่แน่นี่มึนหมดแล้ว ไม่รู้อ้าว เฮ้ย แน่ใจแล้วเหรอที่ให้กูเดิน เพิ่มความเร็วหน่อยดีกว่า แม่งก็เท่าเดิมนี่หว่า อย่าบอกนะว่าไม่มีใครอยู่เลย ไม่รู้กูเล่นไปก่อนแล้วกัน Hello baby everyone สวัสดีฮะอยู่มีใครอยู่มั่งไหมไม่รู้กูกำลังจะชนะ อย่าบอกนะว่าไม่มีใครอยู่จริงๆ No no ไม่มีใครอยู่เหรอ Hello เจอละมีคนจอยเข้ามานะกูยิงนะ มึงจอยเข้ามากูยิงนะมึงจอยเข้ามากูยิงนะ Join the battle แล้วกูไม่เห็นเลยสักตัวอ๋อเจอละ วิ่งก่อนแล้วกันฮะวิ่งครับวิ่งวิ่งไปสิไอ้เสิร์ชวิ่งวิ่ง วิ่งไปทำไมช้าจังอยู่ตรงนี้แหละมันมาแล้ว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 กูขอหายตัวดิไอ้สัตว์โอ้โห ทำไมไม่ให้กูหายตัวจะได้ไม่มีใครเห็นฉลาดน้อยก็จริง อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วมันจะลงไปโดนไหมไม่รู้ รู้สึกจะโดนนะน่าจะโดน เนี่ยฮะตัวด้านในโดนแล้วฮะเป็นไงครับ ลูกทีมเราสุดยอดฮะส่วนเราก็เป็นผู้เฝ้าธงที่ดีมาก ดีจริงๆกูหนีสุดชีวิตแล้วเนี่ย แต่กูไม่รู้กูจะหนีไปทางไหนดิ มันเห็นธงละมันเห็นธงละ ไม่เป็นไรฮะเราก็วิ่งหนีกันต่อไปครับ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคุกคลามก็เหมือนกูไม่ได้ช่วยอะไร เชียร์สวยแล้ว ในที่สุดเราก็ เข้าธงต่อไปไม่ได้ฮะไม่เป็นไร รอบนี้เราจะเป็นสายนี้มั่งนะครับผมไม่ได้เล่นนานเลยสายนี้โอ้โห 1 0 ไป Let it go อ๋อลืมตัดไม่เป็นไรไม่ต้องตัด ค่อยเดินเร็วกว่าเดิม อย่าบอกนะว่า กูอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ โอ้โหแล้วทำไมต้องเป็นกูเนี่ยทำไมกูต้องเป็นคนเฝ้าธงกูจะเล่น เข้าใจไหมว่ากูจะเล่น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 เข้าใจไหมกูจะเล่นกูไม่อยากเฝ้าธงกูไม่อยากเฝ้าธงเฮ้ย มาสิซอดเข้ามากูจะยิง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 ฮ่ากูล็อก นี่ ฮ่ากูล็อกไอ้เชี่ย ไม่เป็นไรกูวิ่งไปก่อนแล้วกันนะ คุณช่วยตามผมมานะผมคุณต้องเฝ้าผมดีๆเดี๋ยวผมจะช่วยฟื้นให้ เอาเข้าไปเกมจบง่ายเกินไปไหม เอาเชี่ย นั่นไงกูเจอละสีแดง ชัดแฉนเลยโอเคฮะชนะอีกแล้ว ผมว่า สำหรับวันนี้นะผมเรา Capture the Flag นะผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมโอ้โหเราต้องขยายอีกใช่ไหมโอเคขยายเรียบร้อย สำหรับวันนี้ขอกลับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกันฮะ